สวัสดีค่ะ สาวไทยในลอนดอนพากินพาเที่ยววันนี้ สาวไทยจะมาทำ เอาผ้าคลุมนะคะ ไม่ใช่ตะข่ายนะคะ คลุมผักฉ่อยดูสิคะมัน หอยทากหรือว่า slug นะคะ snail อะไรพวกนี้มันมากินนะคะ มากินใบแล้วก็นกด้วยมันมาจิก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 นะคะ เดี๋ยวจะเอาตะข่ายคลุมนะคะ เดี๋ยวจะถอนเอา พวกเนี้ยหญ้าอะไรเงี้ยที่อยู่ในแปลงผักออกก่อนนะคะ แล้วจะเอาตะข่ายคลุมทีหลังนะคะ ตัดนะคะวัดก่อน ประมาณนี้ เราก็คุมเรียบร้อยแล้วนะคะ นกก็จะไม่มาจิกนะคะ เพราะว่าตอนนี้เยอะที่สุดก็คือนกมันบินมา แต่พวก slug snail อะไรพวกเนี้ย เรายังเอาอะไรมาหว่านได้นะคะ ที่ฆ่า slug snail อ่ะ เรามาหว่านได้ แต่นกอ่ะ มันมาจิกเราไม่รู้ว่ามันมาจิกเมื่อไหร่ ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งก่อนที่เราจะไป คุมผักสลัดนะคะ เราจะมา ถอน radish ออกก่อน เพราะว่านก มันกัดก็คือเนี่ยค่ะ เห็นไหม นกมันจิกแล้วเดี๋ยวจะถอนออกหมดแล้วก็จะปลูกใหม่นะคะ มันหัวเล็กๆนะคะ radish เดี๋ยวถอนออกก่อนแล้วก็จะปลูกใหม่นะคะ เพราะนกมันจิกเห็นไหมคะเนี่ย นกมันจิก เห็นไหมนก ต่อไปก็จะเอาที่คุมเหมือนกันค่ะ เพราะว่า ถ้าไม่คุมไม่ได้นะคะ หัวเล็กๆก็จะ เก็บออกมา เราก็มาถอน radish นะคะ หัวเล็กๆเนี่ยหวานเลยนะ นี่ นกมันชอบมันก็มาจิกเห็นไหมคะ ต้องเอาตะข่ายปิดแต่เดี๋ยวจะปลูกใหม่นะคะ เราต้องปลูกให้มันลงดินเยอะๆ ถ้ามันหัวมันไม่ลงดินมันก็จะโดนนกจิกนะคะ นี่ค่ะ เก็บเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหม บางหัวก็จะ นี่คือนกมันจิกนะคะ เราต้องเอาตาข่ายมาปิดเหมือนปิดต้นผักฉ่อย เพราะไม่งั้นนกนะลงมาเต็มเลย เพราะว่ามันหิวอาหารมันก็จะมาจิกหาผลไม้แบบนี้ นะคะ ไม่ใช่ผลไม้ผักเนี้ย มันกรอบหวานด้วยนะคะ เดี๋ยวสาวไทยจะไป ทำการ คลุมผักสลัดหรือว่าเดี๋ยวจะ เอาหญ้าออกแล้วก็จะพรวนดินก่อนนะคะ ที่จะให้ก่อนที่เราจะลง radish อีกนะคะนี่เดี๋ยวจะเอาไปกิน เปล่าๆนะคะ เห็นไหม หัวใหญ่หัวเล็ก เพราะว่าจะถอนออกให้หมด นกมันจิกนะคะ เดี๋ยวจะปลูกใหม่นะคะ นกมันจิก เนี่ย เป็นอย่างนี้นก